ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz รายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้นะจ๊ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับกับข้อมูลข่าวสารที่ดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีฮะ เริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้ ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลจักรีกันดีกว่าครับ องค์การบริหารส่วนตำบลจักรีครับจับมือกับวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะและก็สภาอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีจัดงานสืบสานประเพณีกวนข้าวทิพย์ตีข้าวบิน บ้านจักรีนะฮะประเพณีโบราณหนึ่งเดียวในสยามณวัดจักรีในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะจักรีนะครับนายธีรวัฒน์นะฮะทองรักนะฮะเปิดเผยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่นี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลจักรีนะฮะร่วมกับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีและพี่น้องประชาชนชาวตำบลจักรีครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีกวนข้าวทิพย์ตีข้าวบินนะบ้านจักรีนะฮะประเพณีโบราณหนึ่งเดียวในสยามครับที่ วัดจักรีตำบลจักรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะสำหรับประเพณีการกวนข้าวทิพย์นะฮะตีข้าวบินถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมนะฮะที่ชาวบ้านจักรีถือเป็น ถือปฏิบัติสืบทอดกันอย่างต่อเนื่องกันมายาวนานครับซึ่งปัจจุบันครับได้รับการยืนยันว่าเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทยครับซึ่งจะทำให้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีนะฮะโดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการขอขมาต่อ องค์หลวงพ่อพระนอนจักรีครับที่ตนได้ ผ่าน เสียนไปมาในรอบหนึ่งปีนะฮะด้วยการนำข้าวเหนียวแดงแล้วก็ข้าวเหนียวขาวคลุกมะพร้าวนะหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวทิพย์ครับทำเป็นรูปทรงพุ่มข้าวบินจัดใส่พานนะโดย พุ่มใหญ่วาง ตรงกลางล้อมด้วย พุ่มเล็กๆนะฮะประดับด้วยดอกไม้ธูปเทียนครับผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะจะต้องนุ่งขาวห่มขาวครับมีสบายเฉียงพอถึงวัดพระนอนจักรีก็จะมี ก็จะนำในส่วนของผ้าสบายปูรองของที่นำมาถวาย องค์หลวงพ่อพระนอนนะฮะซึ่งเริ่มสวดนะฮะ เอ่อเริ่มสวดมนต์ด้วยบทอิติปิโสนะต่อด้วยบทสวดทำวัดเช้าแล้วก็กรวดน้ำครับจากนั้นก็มีการร้องรำนะฮะถวายองค์หลวงพ่อครับด้วยเพลงพื้นบ้านรำโทนนะซึ่งชาวบ้านถือเอ่อเชื่อกันว่านะเป็นการประกอบพิธีดังกล่าวนะฮะจะทำให้มีความสุขความเจริญนะทำมาค้าขายขึ้นนะฝนตกต้องตามฤดูกาลครับส่วนรายละเอียดการจัดงานสืบสานประเพณีนะการโกนข้าวทิพย์ตีข้าวบินนะบ้านจักรีในปีนี้ครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ช่วงบ่ายๆของวันที่สิบสามเมษายนครับที่บริเวณ วัดจักรีครับซึ่งทางคณะผู้จัดนะฮะมีความเห็น ร่วม มีความ <laughs> มีมีความเห็นร่วมกันว่านะ จัดให้พิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมานะเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ประเพณีโบราณนะประจำท้องถิ่นที่เหลืออยู่ไว้เพียงแห่งเดียวนะฮะก็ขอเชิญชวนแล้วกันครับ ในวันมหาสงกรานต์ครับบ้านจักรีระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนนะครับก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานกัน <laughs> เดี๋ยวกันนะ ไม่ไม่หมดแรง <laughs> ไม่หมดแรงเสียงหายเสียงไม่มันหายไม่ได้เสียงผมหายนะเออ วันๆก็ทะเลาะกับไมค์นะอ่ะ หนึ่งข่าวแรกผ่านไป มาดูข่าวที่สองนะฮะอ่ะ ไปกันที่พาณิชย์จังหวัดสิงห์บุรีครับจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดนะสินค้าเกษตรปลอดภัยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับ นางสาววีรวรรณจันทนเสวีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานพิธีเปิดงานสิงห์ Local เอส ดี จี เอส Plus Expo สองพันยี่สิบห้า นะฮะวิถีเกษตรปลอดภัยครับยั่งยืนสู่อนาคตครับภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดและเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรหลากหลายช่องทางครับซึ่งจัดขึ้นนะระหว่างวันที่สองถึงวันที่หกเมษายนนะฮะที่ ลาน ลานรอยัลปาร์คพลาซ่าชั้นหนึ่งนะศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คที่กรุงเทพมหานครนะครับอืมนะใคร ผ่านไปผ่านมาก็เที่ยวกันได้นะฮะ ไปเที่ยวกรุงเทพก็แวะไปทักทายกันได้นะครับ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหยุดสงกรานต์นี้ครับสำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองสิงห์บุรีก็เปิดให้บริการอยู่นะจ๊ะอ่านะ <laughs> สำนักงานทะเบียนอำเภอเมืองสิงห์บุรีครับเปิดให้บริการนะจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนครับรับแจ้งเกิดและก็รับแจ้งการตายนะฮะตั้งแต่วันเสาร์ที่สิบสองเมษายนถึงวันพุธที่สิบหกเมษายนนะฮะช่วงเวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
ดี เจ ที อี แซด Music
เขาเริ่มเจ็ดวันอันตรายกันตั้งแต่วันไหนนะสิบเอ็ดป่ะสิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ด เมษาอ่าเจ็ดวันอันตรายนะฮะ อ่ะเส้นทางเจ็ดเส้นทางครับที่ห้ามรถสิบล้อขึ้นไปครับในช่วงของเทศกาล สงกรานต์นะครับนี่ มีถนนมิตรภาพครับ <laughs> ถนนกบินบุรีถนนบุรีรัมย์โอ้นะถนนพหลโยธินด้วยนะ เอ่อเข้าเมืองนครสวรรค์อืม ถนนรังสิโยไทย ปากน้ำโพนะถนนรังสิโยไทยอืม ถนนพหลโยธินเข้าเมืองสระบุรี ถนนพระรามสองอ๋อ เอ่อ <laughs> เขาไม่หยุดกันเหรอครับ <laughs> ถามงี้ อ่ะเจ็ดเส้นทางเขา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 ก็ฝากแจ้งมาเนาะเจ็ดเส้นทางที่รถบรรทุกฮะสิบล้อห้ามเดินรถในช่วงของวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ สิบเจ็ดนะฮะเมษา ฝากข่าวในส่วนของ อ่าถนนข้าวก้นบาทด้วยแล้วกันนะฮะวันที่สิบสามเมษายนนี้นะครับก็จะมีขบวนในส่วนของ ในส่วนของอบต.นะฮะอินทร์บุรีนะฮะก็จะ เริ่มเดินขบวนกันช่วงวัดสำโรงมาวัดโบสถ์นะฮะ ถนนนี้ครับเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคึกคักเพราะอะไรรู้ป่ะ สมัยก่อนอะเมื่อก่อนที่คึกคักเพราะว่า วัดสำโรงเขามี เอ่อ เขาจัดดนตรีเออดนตรีแล้วก็โอ้โหสนุกมากสมัยนั้นมีสรงน้ำพระโอ้สมัยก่อนดังมาก แล้วก็หลายๆคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเข้าถนนสายในเนาะก็คนก็เล่นน้ำตลอดทั้งสายฮะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วไง เงียบเหงา <laughs> เงียบเหงาเหงาเหลือเกินนะฮะโอ้โหสมัยนั้นวงเลยนะที่ดังๆวงวาเลนไทน์โอ้ฟิวเจอร์เออประมาณนั้นอ่ะมาก่อนก็ดังนะเดี๋ยวนี้ดังก็กว่า <laughs> ดังกว่าดังกว่า เดี๋ยวนี้ไม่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 ค่อยมีแล้วเนาะ มีก็ส่วนใหญ่จะเป็นรำวงย้อนยุคนะฮะ เอ๊ะปีนี้ เทศบาล อินทร์บุรีเขาจัดหรือไม่น้อ ว่าอย่าทักถามลืมเลยฮะ <laughs> ช่วงนี้เขามีเกี่ยวกับการเลือกตั้งของทางเทศบาลไงก็เลย drop ๆไปหาดทรายอินบุรีก็ drop ๆไปครับนะฮะ <laughs> ปีที่แล้วปีที่แล้ว เออ ปีที่แล้วโดนเรื่องอะไรนะจำไม่ได้ มันก็เลย drop ๆไปหลายๆ drop ๆ หลาย drop ๆนะสมัยก่อนเนาะ วัดสำโรงนี่โอ้ยนะต้องมาส่งน้ำพระกันวัดสำโรงฮะ <laughs> อ้าวเราพูดถึงรายการอปมชคุยข่าวอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเราไปไหนเนี่ยแย่แล้ว <laughs> สงสัย อี พี นี้ไม่ได้ลงแล้วนะ <laughs> เอามาดูข่าวนี้กันดีกว่าครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีนะมอบเงินช่วยเหลือคนพิการครับตามโครงการช่วยเหลือคนพิการทางด้าน การส่งเสริมคุณภาพชีวิตครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะได้แก่คนพิการในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรีครับหมู่หนึ่งถึงหมู่สิบครับจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนนะจ๊ะอืม อ่านข่าวให้เขาหน่อย <laughs> เมื่อเมื่อวันก่อนนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรีเขามีงานแถลงข่าวครับกับสงกรานต์ย้อนยุคปีใหม่ไทยเบิกบานใจในเมืองพระอินทร์นะฮะ ถนนข้าวก้นบาทครับหนึ่งในห้าสิบนะฮะห้าสิบถนนนะของระดับประเทศนะซอฟต์พาวเวอร์นะฮะโอ้ ประเทศไทยเรามีถนนข้าวทั้งหมดห้าสิบข้าวนะ มีใครรู้มั่งข้าวอะไรเนี่ย เยอะจริงๆ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะในส่วนของการตอบแบบสอบถามออนไลน์นะฮะไม่ถึงสิบนาทีนะมีสิทธิ์ได้รับลุ้นรางวัลนะรวมมูลค่ากว่าหกล้านบาทนะครับกับโครงการสำมะโนประชากรและเคหะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับรวมให้ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็คุณ นะฮะต่อประเทศชาติครับสะดวกปลอดภัยใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะฮะเพียงการตอบนะฮะคำถามครบถ้วนถูกต้องมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ๆกับสมาร์ทโฟนครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบ เครื่องนะฮะรวมมูลค่ากว่าหกล้านบาทนะครับ มั่นใจข้อมูลกันได้นะเกี่ยวกับข้อมูลของคุณนะจะเก็บรักษาอย่างปลอดภัยนะฮะนี่เราจะไม่สอบถามเลขหมายบัตรประจำตัวประชาชนไม่สอบถามข้อมูลบัญชีไม่สอบถามรายได้นะฮะไม่มีลิงก์ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความและก็ไม่มีการโทรหาประชาชนด้วยอ่า พบกับเจ้าหน้าที่นะฮะทางภาคสนามกับคุณมาดีได้นะฮะลงพื้นที่เก็บข้อมูลทั่วประเทศนะฮะ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็ฝากข่าวบอกต่อๆด้วยแล้วกันนะ ผมก็ส่งแอปไปให้แล้วนะ <laughs> วิธีการเอ่อวิธีการตอบแบบสอบถามในส่วนของแอปทางรัฐนะฮะเออไม่ยากเลย ทำหรือยังเราอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากตอบแบบสอบถามอะไรเลยนะ ก็สตช.ก็ทักมาตอบแบบสอบถามฉันหน่อยเถิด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  <laughs> เพิ่งตอบไปเมื่อวาน งานเยอะงานเยอะอืม อ่ะจบข่าวการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณด้วยละกันกับข้อมูลข่าวสารดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับกับรายการอปมช.คุยข่าวเช้าวันนี้จ้า ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมช.คุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz หนึ่งร้อยสาม Mhz